ชีวิตคนเราไม่เท่ากัน เจ้าสัวเจริญเนี่ยจบป สี่ โตมาจากครอบครัวขายหอยทอด เจ้าสัวธนินตอนเป็นวัยรุ่นเป็นลูกจ้างเป็นแคชเชียร์ แคชเชียร์เก็บตังค์แบบที่เราเห็นในโลตัสอ่ะ คุณวิกรมกรมดิษฐ์ขายถั่วคั่วอยู่ท่าม่วงเมืองกาญ คุณตันอิชิตันจบม สาม ทำงานเป็นกรรมกรแบกหามค่าแรงวันละเจ็ดบาท มันไม่เท่ากันไม่เท่ากันเลยเขาต่ำกว่าเราเยอะ มันไม่เกี่ยว กูในต้นทุนเท่าพี่ทักษิณเลยจบสัมภาษณ์เหมือนกันเนี่ยทำไมทำไมเขารวยกว่ากูได้อะฮะกูโง่เหรอกูไม่ได้โง่กูไม่มีโอกาสเหรอกูมีมีเยอะด้วยทำไมอะแล้วทำไมกูไม่รวยแบบเขาอะก็กูกระจอกเองไงคนมันจะไม่สู้อ่ะมันตัดสินใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมันจะไม่สู้ไอ้คำว่าต้นทุนไม่เท่ากันมันเป็นข้ออ้างข้ออ้างให้ความกระจอกของมึงข้ออ้างให้ความไม่สู้ของมึงนั่นแหละมึงอย่ามาอ้างเลยว่าต้นทุนน้อยกว่าไอ้พวกต้นทุนมากกว่าถ้ามันไม่เอาต่อถ้ามันไม่สู้ต่อไม่เรียนรู้มากขึ้นไปอีกอ่ะมันก็ชิบหายได้เหมือนกันต้นทุนของมึงคือใจมึงนี่แหละอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยโดนดูถูกเท่าไหร่โดนสบประมาทเท่าไหร่ทำไมทำไมกลายเป็นศิลปินระดับประเทศได้ทำไมทุกสาขาอาชีพมันมีคนประสบความสำเร็จทั้งนั้น